สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามและก็รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวย ผ่านทางช่อง YouTube คือเก่านะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กกับแนวทางลาวพัฒนา ของเลขล็อคกิ๊กนะคะมื้อนี้ล็อคกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด มาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ติดตามกันต่อ ไปลุ้นกันต่อวันพุธที่ 20 นะคะ มื้อนี้กับวันอังคารเนาะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ของงวดวันที่ 18 เนาะของล็อกกิ๊กก็เข้าไปแต่ตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา จับคู่ให้บอถืกบอมานบอเฮงเนาะแต่กราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเนาะถ้าไม่เข้าตัวเน้นตัวเจาะก็ได้ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเรากี่กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าเลขมันไม่เข้าไม่ปังแล้วก็บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะงวดนี้เอาแนวทางใหม่เนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ ขอให้ผ่านขอให้เฮงขอให้ปังแล้วเนาะค่ะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็จังใดก็ฝากช่องฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกคือเก่านะคะ ที่เพิ่งผ่านเข้ามาเบิ่งแยงกันไปอีกจักหน่อยเนาะไปต่อเนื่องสำหรับตัวเลขแนวทางเพื่อเบิ่งเซียนอื่นๆพร้อมเนาะเพื่อมีเซียนอื่นที่ถูกอกถูกใจเนาะตามเซียนอื่นไปสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่ตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊กก่อนนะคะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มลงไปแล้ว ของเซียนหนุ่มลงไปแล้วของล็อกกิ๊กอะนี่กำลังลงเนาะส่วนของเซียนอื่นยังไม่ได้ตัวเลขแนวทางมา เดี๋ยวล็อกกิ๊กก็สิลงให้ทันทีเลยเนาะค่ะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ ว่าเซียนใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่องวดกันเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับลาวพัฒนาเลขล็อกกิ๊กงวดประจำวันที่ 20 นะคะมื้ออื่นนี่ไปลุ้นกันเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลย นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางเนาะตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะ วันที่ 18 เลขออกบนไป 810 เลขล่างออก 28เนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะบอผ่านเนาะค่ะเกือบเข้า <laughs> เกือบเข้าแต่ยังไม่เข้าเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะจับคู่ให้บ่ถือต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับทุกท่านหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามเนาะเข้ามาติดตามล็อกกิ๊กจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะคำนวณออกมาให้พลาดไปหน่อยนึงเนาะแต่สำหรับตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ0กับ1กอดข้อกันมานะคะคันผู้ใดมักวิ่งก็อาจจะผ่านเนาะอาจจะได้ยิงหมานนำ สำหรับตัวเลขแนวทาง ตัวใหม่ งวดที่แล้วหลุดไปนะคะ เบิ่ง หลุดสองงวดติด สามงวดค่ะ <laughs> สามงวดติดมาเข้าวิ่งรูดตัวนี้เนาะ มาเข้าวิ่งรูด สำหรับตัวเลขแนวทาง ของเลขล็อกกิ๊ก เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาต่อค่ะ ต่อไป ไปต่อ ไปต่อ บ่พอส่ำนี้ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ สำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กนะคะ วิ่งรูดมี 6 กับ 7 สองตัวหกหางมี 68 78 69 79 60 แล้วก็ 70 เนาะ เน้นเจาะมีอยู่สี่หางเนาะ มี 68 78 60 แล้วก็ 70 เนาะค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมี 66 กับ 77 สามตัวสี่หางมี 678 679 670 แล้วก็ 667 เนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางวันที่ 10 มื้ออื่นนี้เนาะค่ะ วันพุธพักผ่อนได้มื้อหนึ่งก็ไปต่อที่ลาวพัฒนาอีกค่ะ ต่อที่ลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะ สำหรับ FC แฟนคลับเนาะ แคปหน้าจอเอา มักกะจัดนำล็อกกิ๊กก็เด้อ ใครชอบเนาะ เบิ่งพอเป็นแนวทางนะคะ FC แฟนคลับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง มาเบิ่งกันว่าของเซียนใดเข้าแน่เนาะ อันนี้จะเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาก็เข้าไปตัววิ่ง ตัววิ่งตัวรูด สำหรับเลขมีที่มานะคะ ยังไม่ได้แนวทางมา อ.ยอด อ.ยอดหลุดไปงวดหนึ่ง งวดนี้มาเข้าตัววิ่ง เจ้าพ่อสายวิ่ง ให้มาวิ่งบน วิ่งบน 6 แม่นอยู่นะของเพิ่น แต่อาจจะจับคู่ยังไม่ถูกนะคะ แต่ตัววิ่งไม่พลาดนะคะ วิ่งรูดบ่พลาด ซองสุวรรณ ซองสุวรรณกะเข้าไปสองตัวมาตัว วิ่ง 0 นะคะ วิ่งรูด 0 สำหรับซองสุวรรณ หลักร้อย หลักร้อย เพิ่นกะเข้าเนาะ หลักร้อย 8 สำหรับซองสุวรรณเนาะ ไปตามต่อกับหงสีมาน อันนี้ของมาดามคำนวณค่ะ ไปวิ่ง 2 เนาะ วิ่ง 2 สองตัวมาตัว ตัวเน้นตัวเจาะจับคู่ไปบ่สุดนะคะ ไปไม่สุด แต่เลขวิ่งผ่านเนาะค่ะ ถือว่าผ่านเพราะว่าคันวิ่งจั่งใดก็ได้อยู่แล้วเนาะ ตัวเลขแนวทางไปไม่สุดเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เลขแนวทางของมาดามคำนวณนะคะ จังไดก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามากดติดตาม ทุกๆคลิปนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็รวมถึงเซียนทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ งวดนี้ขอให้เฮงขอให้มานขอให้ปังเด้อสำหรับ FC แฟนคลับที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นของเซียนใดเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ ขอให้ผ่านขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังวันพุธนี้สำหรับมื้อนี้ ตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กก็มีแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ